Hello. Today we are going to make steamed pork. Permission to speak Thai. ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะไปซื้อหมูสำเร็จรูปมานะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะนำหมูของเราเนี่ยมาเสียบไม้ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำหมูไปเรียงไว้บนหม้อนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ และทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาที ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ